ก็สวัสดีไปยัง FC ทุกท่านนะครับผมในการติดตามรับชมนะครับผม ทางทานครับอันนี้เป็นอาหารนะครับผมที่หลายท่านสั่งเอาไว้นะครับในเมื่อวานวันนี้ก็
โอ้ อันนี้ทำไมไม่มีอันนั้นอ่ะ
จะมอบไปให้น้องช้างนะครับทานกันนะครับผมถ่ายเป็นคลิปนะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับดูครับใบบุญดีใจมาก ได้ทานวิ่งกันลุกลี้ลุกลนเลยครับวันนี้ก็ควานวันมีลูกสาวมาช่วยด้วยนะครับ
พ่อคะทำไมอันนั้นมันไม่มีเลข
ไม่มีครับเพราะไม่ได้ไลฟ์สดเพราะถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะป้อนใบบุญด้วยนะครับ ให้ทานครับเป็นออเดอร์อาหาร ที่หลายท่านสั่งเอาไว้นะครับ ใบบุญก็กวักมือเลยกลัวไม่ทันกลัวไม่ได้ทาน กลัวพ่อไม่ให้ทาน ทานไปก่อนใบบุญครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็คอยมาทำให้แต่ละเชือกทานกันนะครับ
วันนี้ถ่ายคลิปไม่ได้
ครับผมวันนี้ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะครับช่วงนี้นะครับก็มีแต่ถ่ายคลิปอย่างเดียว เป็นอาหารของ วัน เมื่อวานนะครับเมื่อวานนะครับวันที่1นะครับวันที่1เมษายนนะครับวันที่2ได้ไปเลี้ยงอาหารเพราะว่า เรา หมดพาท้องที่ไปหาหมอนะครับเลยได้ไลฟ์วันนี้นะครับผม ดูใบบุญเขาวิ่งลุกลี้ลุกลนกลัวไม่ได้ทานกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับผมรอแป๊บเดียวนะครับ
บุญเด็กจน
สำหรับใบบุญ ใบบุญ ได้ของเล่นแล้วนะ บุญ เดี๋ยวเราจะไปดูหลายๆเชือกทานกันสำหรับออเดอร์ที่ท่านสั่งเอาไว้ นะครับ ใบบุญวิ่งเลยนะครับดูครับ วิ่งอย่างเดียวดีอกดีใจ เดี๋ยวเราจะไปดูช้างก่อนนะครับไปดูหลายๆเชือก ก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับช่วงอาหารช้างนะครับเพราะว่า ต้องลงคลิปเอานะครับผมต้องลงคลิป ตอนนี้พี่มัมก็ลองเรียกอยู่นู่นครับ ได้ยินเสียงนู่นพี่น้อง เสียงดังลั่นเลยครับพี่มัม โอ้เสียงพี่น้อง มีเสียงด้วยนะมีเสียงด้วย นู่นครับเสียงดังนู่นครับ นะครับไปแล้วครับ ให้สิริพรทานนะครับ ทานอาหารนะครับ <coughs> แม่ปลาพาไปดูแผล มีแผลนะครับวันนี้ก็โอ้ สิริพรก็มีแผลที่ช่องคลอดอีกนะโอ้ย นะครับ เดี๋ยวพาควานวันช่วยดูก่อน
ไหนมันอยู่ช่วงไหน
มองเห็นเลยเห็นไหม
หายเร็ว มันอยู่ไม่ลึก
มันนี่นะมันเล่นมันใส่เอาไม้มาเกี่ยพวกหญ้าเกี่ย มีแผลนะครับมีแผล <laughs> ครับมีแผลที่ช่องคลอด ก็รักษาแล้วตอนนี้
สงสัยเอาไม้ไปแทง
เพราะว่าเขาคันนะครับใส่เขาจะคันและเกานะครับ เกาแล้วก็เลยมีแผลนะครับก็เลยรักษากันไปนะครับ ครับพี่มาสวัสดีครับ ครับผม โอเคจ้า โอเคโอเค ไป
นั่นตรงนี้ละ
นะครับพี่หม่ำของเรานะครับ อ้าว ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับผม อาหารการกินของพี่หม่ำนะครับแล้วก็ของหลายๆเชือกนะครับแผลก็ดีขึ้นนะครับแผลดีขึ้นแห้งแล้วนะครับ แห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วนะครับ อาหารการกินก็กำลังหายตรงไปครับ ก็ต้องรักษา สิริพรดีครับช่วงนี้เพราะว่าน้องเกิดบาดแผลนะครับก็เลยมีน้ำเกลือมี ยานะครับยาที่เราจะเอาไปรักษานะครับตอนนี้ผมก็ทาแผลไปหนึ่งครั้งแล้วเพิ่งรู้เมื่อตอนสายๆวันนี้ครับเพราะว่า ผมเนี่ยไป อาบน้ำให้ก็เลยมองไปมีหนอนเจาะด้วยครับมีหนอนเจาะด้วย ก็เลยทำการล้างแผลเบื้องต้นนะครับ ก็ให้ดูไม่ได้ครับเป็นภาพที่ไม่น่าดูนะครับแผลช้างนะครับ ไปดูพ่อใหญ่ขุนช้างกันนะครับหลายท่านคงอยากจะเห็นนะครับแต่ว่าให้ชมไม่ได้เพราะมันเป็นแผลที่ช่องลับของช้างนะครับผม หรือช่องคลอดของช้างนะครับ อันนี้พ่อใหญ่ของเรา <laughs> ยืนรอทั้งท่ารอเลยตั้งท่ารอเลยบอกว่าโอ้ย พ่อ ตั้งท่ารอเลยบอกว่าพ่อใหญ่ ตอนไหนเนาะ ถึงคิวของเราหรือยังเขาบอกพ่อใหญ่ถึงแล้วจ้าพ่อใหญ่ นะครับ พรวันก็กำลังยกลงจากรถหนึ่งเข่ง นะครับทำให้ทานวันนี้มีลูกสาวมาช่วยด้วย ทานอย่างเดียวนะครับผมโอ้โหอร่อยมาก อร่อยเลย โอ้โหแบกแล้วแบกแล้ว ก็คือ อันนี้ไปให้แม่หญิง เขาเรียกแม่หญิงของ ควันวันนะครับเป็นแม่หญิง ดอกคูณกับแม่หญิงเพลนะครับ เหมือนกำลังแบกให้ทานอยู่นะครับ วันนี้ลมแรงครับอากาศหนาวตอนเช้าด้วยนะครับ อากาศรู้สึกว่าจะหนาวตอนเช้านะครับวันนี้ นะครับอาหารการกินของช้าง ที่เต็มที่ไปเลยครับเต็มที่ไปเลยพ่อใหญ่ของเรานะครับนะครับ อันนี้ก็เป็น แม่แพรทานก่อนนะครับ แล้วก็เหลือแม่หญิง ดอกคูณอีกหนึ่งเชือกนะครับที่รออาหารอยู่ นี่คือดอกคูณนะครับดอกคูณ ทานประมาณนี้เลยไป นะครับ โอ้อยากกินอยากกินงอนบอก เทเลยเนี่ยพ่อเทเร็วเนี่ยบอก หนูหิวแล้วพ่อหนูหิวแล้วโอ้โหอร่อยมากนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจครับจากห้องทีมงานของเราขอให้ท่านจะมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับวันนี้ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงนี้ครับ อาหารของวันที่1ที่ผ่านมาที่รับออเดอร์ตั้งแต่ค่ำคืนวันที่31นะครับแล้วไม่เต็มนะครับก็เลยรับวันที่1ต่อ แล้ววันที่1ยังไม่ป้อนได้มาป้อนวันที่2นะครับให้แจ้งกันให้ทราบด้วย วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปครับเดี๋ยวพาไปดู บัวตองก่อนแป๊บเดียวมันบัวตองอยู่นู่น ผมก็เตรียมตัวแล้วตอนนี้จะไปตัดหญ้าต่อนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณไปยัง FC ชาวไทยชาวต่างชาติทุกท่านที่เมตตาอาหารช้างของเรา ทานอย่างอิ่มหนำสำราญกันเลยครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับผม สวัสดีครับ